สวัสดีค่ะ สวัสดี FC น้องอุ๋งอิงทุกคนนะคะวันนี้พ่อนิกรมาฝากช่องใหม่เนาะจ้ะเนาะฝากช่อง
ครับ
นิกรน้อยลำเพลิน Official ในเด้อค่ะเพิ่นพอจะเปิดได้มื้อนี้มื้อแรกแม่นบ่จ้ะ
ครับ ครับ เปิดบ้าน
คลิปแรกเลยจ้ะของอีหล่ะ
คลิปแรกเลยเด้อ
คลิปแรก
ประเดิมเริ่ม มหามงคล
ฝากดัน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 เด้อจ้าเด้อให้ได้10,000
ครับ
sub ก่อนนะคะคลิปนี้ก็ได้
ครับครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับคลิปแรก
เป็นกำลังใจให้เด้อจ้า
ครับผมขอบคุณครับ ครับผมครับ
เฮ้ยอีกจักหน่อยก็สิมียูทูบเบอร์ สายใหม่แล้วบัดที่นี่
ฝากติดตามช่องใหม่ของ พ่อนิกรน้อย ลำเพลิน Official ด้วยนะครับผม
เอาจะได้ไป
ผู้จัดไฟ
ท้าย
อย่างหน่อยคลิปแรกให้ได้จัก5 นาทีให้อันนี้ก่อนจ้ะ มื้อนี้พ่อนิกร พักอยู่บ่องใดค่ะเต้นแนะนำแหน่พาหนูไปเบิ่งแหน่ พาหนูไปเบิ่งแหน่ค่ะ
ครับ
เนี่ย นี่นะคะ
นอนเว้น
ป้าดมื้อนี้คือมีบ้านยางงามยางหรูสองชั้นแท้จ้ะ
มาชั้นดาดฟ้า
ป้าด
มันกันขาด
บ้าน VIP มากเลย
นอนนอนนอนลงมันตื่นขึ้นมา พอดีประเดิม ยางแบน มื้อเช้าสิไปจั่งใด
ยางแบน
ห่างจากนี่โลนึงเด้อ
ครับ ลองเบิ่งว่าไอ้พอสร้างกับเขาสิพิจารณาเบื้องต้น บัดนี้สตาร์ทรถบ่ติดเด้อบัดเนี่ย
อ๋อ สตาร์ทบ่ติด
แต่ว่ามีช่างอยู่ดอกครับเว้าให้
แต่
FC ทราบว่า สตาร์ทบ่ติด
เอออ๋อ
บ่รู้ว่าไปลงเปิดไฟตัวไหนไว้
อ๋อแบตอาจจะหมด
อาจสิเสื่อม
อาจจะหมดอาจจะเสื่อม
ของไอ้คำมอดคือกันคันที่เราใช้ประจำก็
จ้ะ
เสื่อมคือกัน
แบตอ๋อก็เลยได้เปลี่ยนเอาคันน้อยมาคือกันเอาจ้ะ
ก็ได้เปลี่ยนเอาคัน ทุกครั้งเนี่ยมันคันนี้ได้ไปจูนให้คันนั้น
มื้อนี้เรา
มื้อนี้คันนั้นสิมาจูนให้คัน
ต้องมาจูน
จูนให้กันไปกันมา
<laughs> ว่า
ครับฝาก FC เนี่ยนะครับเด้อกับช่องฝากช่องนิกรน้อยลำเพลินอิหยังเกาะ
ลำเพลิน Official จ้า
Official นะครับผมฝากประเดิมเริ่มแรก
จ้า
ครับผม
ไปแล้วลูกสาว
เปิดช่องไหม
เกือบได้ภาพกีฬามันๆมาหันนี้ <laughs> เกือบแม่นพ่อเอกสุกใส่ไฟ
เปิดช่องไหมกับไม่อีหลีหาเอิ้นว่าแอดมินก็ยังบ่ทันได้ ก็ยังบ่ทันคล่อง
แม่นทันของเด้อจ้าฝาก
นะครับ ช่องนิกรน้อยก็ยังบ่ทันคล่องเด้
เดี๋ยวก็จะถ่ายบรรยากาศถ่ายหน้าเวทีแหน่ถ่ายมีหยังให้ถ่ายก็สิค่อยๆถ่ายไปจ้าฝากพ่อๆแม่
ครับ ครับ
FC แบบ
ประเดิม
ซอยดันซอยเชียร์พ่อนิกรน้อยนำแหน่เด้
ครับประเดิมเริ่มแรกมื้อนี้อีหลีอีหลอใหม่หมดทุกอย่าง <laughs>
อ ไม่หมด <laughs>
เอ้าคือมันไหลอยู่ไหมพี่ ไม่กี่นาที
คลิปแรกเขานี่จะต้องประมาณ
จ้า ห้าแม่นค่ะห้า
ไม่ต่ำ
แม่นค่ะเพื่อที่จะเก็บชั่วโมง ให้พ่อๆแม่ๆเพิ่นมาแบบซอยดันให้ได้
ครับ
หลายๆ เอาไปแล้วพี่ประธานห้างไปไสน้อพี่เนาะ
แต่ว่าไม่น่าจะเกินเท่าไหร่ดี
หนูถ่ายแรกๆ เริ่มที่ประมาณ 5 นาที 4 นาที แต่เดี๋ยวนี้หนูก็ถ่ายสั้นๆ <laughs> เพราะว่าแล้วแต่เวลา แต่หนูว่าสัก 5 นาทีนี่กำลังพอดี พอดีค่ะ แม่น 5 นาทีก็ได้ แต่ถ่ายยาวก็ได้ ถ่ายยาวก็ดี แล้วแต่ พอนี้แล้วแต่สไตล์เนาะค่ะ สมมุติว่าพ่อนิกรแบบว่า ถนัดแบบเตรียมคลิปสั้นๆ เฮาก็ถ่ายสั้นๆ ก็ได้ เดี๋ยวมันยังเป็นช่วงแรกอยู่ค่ะ ถ้าสมมติว่าผ่านเกณฑ์การสร้างรายได้แล้วก็สิประมาณส่ำหมู่
คลิปแรกเขาสิไปทางไหน
อะไรครับ
จะไปไหน
แม่นะครับ
ถามทางพี่หนาวบ่ ถามทางพี่ ช่องไหน ฝากช่อง ฝากช่องนิกรน้อย
ฝากช่อง ช่องเขาต้องฝากกับช่องใหญ่ตัว เดี๋ยวผมมาถ่ายให้
มาแล้ว มาแล้ว
มาแล้ว อันบอ
ไปมาแล้ว
โอเคครับผม ฝากติดตามพ่อนิกรน้อยด้วย
ครับผมครับ
เอาคลิปนี้
คลิปนี้ก็เอา 3 นาทีก่อน
เอา 3 นาที 4 นาทีนี่ก่อนเนาะค่ะ
คลิปแรกมือใหม่หัดครับ
เดี๋ยวพ่อเปิดรายได้ได้
ครับ
เข้าไป 8 นาทีส่ำหมู่ 9 นาทีส่ำหมู่
แม่น
โอเค
ค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ